ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black Bear Channel นะครับผมโอ้โหห่างหายกับการถ่ายคลิป reaction ไปนานเลยครับประมาณสองอาทิตย์ได้มานะครับไม่มี feeling ในการถ่ายเลยมันไม่มี feeling นะครับมันเลย ไม่รู้แบบมันถ่ายไม่ได้มันไม่มี feeling นะครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับกลับมาแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเพลงที่ผมจะ reaction นะครับนั่นก็คือเพลงนักรบมนตรานะครับ งงดิว่าเพลงอะไรงงใช่ไหมไม่ต้องงงนะเพลงนี้เป็นเพลงซาวด์แทร็กของภาพยนตร์เรื่องหนุมานนักรบมนตรานะครับเพลงนี้ร้องโดยเก่งธชยนะครับผม เพลงนี้เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับอ่าเป็นแอนิเมชันของคนไทยนะครับได้ยินว่าทุนสร้างร้อยห้าสิบกว่าล้านนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยกันนะครับก่อนไปชมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมเพลงนักรบมนตราเก่งธชยพร้อมกันเลยครับ ลิฟสตูดิโอ โอ้ดนตรีไทยมาก่อนเลย หนุมานนะนะ แต่มันเป็นหนุมานแบบไซไฟเลยอะแบบจักรวาลเลยอะอวกาศเลยอะ เย้ โคตรเท่เก่งธชยโคตรเท่ อันนี้เป็นหนังโรงเลยนะครับของคนไทยเลยนะเพื่อนๆดูหนุมานมั้งอะ เจ็ดเค
ลุยลุยให้ถึงขอบจักรวาล ไกลไกลสุดดาวก็ไร้เทียมทานเราคือนักรบขององค์ราชันไม่กลัวหน้าใด ไปไปออกไปผนึกใจให้เป็นหนึ่งใจบอกให้รู้
เท่ เท่จัด
เอาไว้ว่าไงนะผู้ชนะ มารจอมมารกี่กองพันก็ไม่สถานกี่จักรวาลถ้าไม่เชื่อก็เข้ามา
เนี่ยมีชาร์จพลังด้วย
เสกมนตราเสกมนตราเสกมนตรารายคาถาปล่อยพลังปล่อยออกมาด้วยมนตราที่ใจศรัทธาจริงๆอาฮะ
โอ้ เสกมนตาเสกมนตา
อาฮะ นักรบมนตรา
อืม อืมโอ้โหเนี่ยดูดิภาพโคตรดี อืมเป็นไง ดูความแบบความพลิ้วไหวความ smooth ของแอนิเมชันอ่ะ
หนุมานะ
ปรามีแรปด้วย
อิทธิพุทธทัชยะโอมนตราประผนึกลูกวายุหนุมานถวายแหวนพุ่งทะลุฟื้นชีพด้วยพลังแห่งพระพายตรีเพชรอาวุธที่คู่กายเหยียบเหยียบสะเทือนเลื่อนลั่นสั่นให้สั่นไปทั้งลงกามาเด็ดมาเด็ดถ้าไม่กลัวก็มาแต่จงรู้ว่าข้าเคลื่อนไวกว่าแสงพลิกแพลงให้สุดแข่งพระการนำพาเวลาไม่ต้องรอให้นานอดีตปัจจุบันกูจะฟันให้หมดประตูมรณะกลืนกินทุกหยดอาจารย์พวกข้านามว่าสุครีพรวมกันเมื่อไหร่เตรียมโดนปลิดชีพสิบหน้ามันข้าศึกขอสู้ด้วยผนึกแห่งมนตรา
อู้ อาวุธหนุมานเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตีเพชรเหรอตีศูนย์เหรอ ผมจำไม่ได้แล้วเคยเรียนตอนเด็กๆอยู่
ไปไปออกไปผนึกใจให้เป็นหนึ่งใจบอกให้รู้ดูเอาไว้ว่านี่ไงนะผู้ชนะ
อันนี้น่าจะเป็นพระเอกกับนางเอก สู้กับเอเลี่ยนอะไรเงี้ย
มาจอมมารกี่กองพันก็ไม่สถานกี่จักรวาลถ้าไม่เชื่อก็เข้ามา
กดพลัง
เสกมนตราเสกมนตราเสกมนตราแล้วรายคาถาปล่อยพลังปล่อยออกมาด้วยมนตราที่ใจศรัทธาจริงๆอาฮะ อาฮะ
ชอบท่าเนี้ย
นักรบมนตรา
โอเค พวกนี้นี่ไข่พวกสุกคีบอะไรพวกนี้ป่ะ เนี่ยตัวทองนี่แม่งโคตรเท่ smooth มากอ่ะการเคลื่อนไหวคือ smooth มาก
เสกมนตราเสกมนตราเสกมนตราแล้วรายคาถาปล่อยพลังปล่อยออกมาด้วยมนตราที่ใจศรัทธาจริงๆอาฮะ อาฮะ
เลือกนักร้องได้ถูกคนมาก
นักรบมนตรา
<laughs> เนี่ยฟิวชั่นเหรอ เจ๊เก้อันนี้เป็นเป็นมัจฉานุป่ะ มันฟิวฟิวชั่นกับผู้หญิงอ่ะเจ๊เก้โคตรเท่ อันนี้ช่องทางติดตามอ่าอนิเมะเรื่องนี้นะฮะจบไปแล้วนะครับกับเพลงนักรบมนตราของเก่งธชยนะครับเพลงนี้เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับหนุมานนักรบมนตรานะครับผมโอ้โหอยากให้เข้าโรงเร็วจังเลยนะครับรอไปดูเลยนะครับเรื่องนี้เป็นแอนิเมชันของไทยอีกเรื่องหนึ่งที่ทำออกมาดีนะครับที่ที่ดีที่ผมจำได้ก็เป็นก้าวสาตานะครับเออแต่ผมว่าอันนี้ smooth กว่าดูแล้วมัน smooth มากอ่ะมันดูแล้วมันสมกับที่เขาบอกว่าทุนสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบแปดล้านอะแอนิเมชันที่ออกแบบท่าเต้นในเพลงของเก่งธชยนี่คือไม่มันคือมากเลยนะท่าเนี้ย โคตรเท่เท่สัสอย่างชอบเลยรอไปดูในโรงนะครับเรื่องนี้ยังไงก็ต้องดูในโรงให้ได้นะฮะแหมฝีมือคนไทยที่แท้ true นะฮะฝีมือของเก่งนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะแบบว่าโอ้โหคุณภาพคุณภาพจัดๆนะครับมีท่อนแรปให้เราได้ฟังด้วยนะครับเออแม่ดีเหลือเกินนะฮะพอท่อนแรปอะใน เอ็ม วี แม่งเปลี่ยนไปเป็นนะเนี่ยตัวสีดำใช่ไหมแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ขึ้นมาตามตัว แอล อี ดี ป่ะไฟ อาร์ จี บี เออไฟ อาร์ จี บี โคตรเท่ก็เรื่องนี้นะครับรอติดตามในโรงกันได้เลยนะครับไม่รู้ว่าจะเข้าเมื่อไหร่นะผมว่าน่าจะปีหน้าป่ะ เอ็ม วี ออกมาขนาดนี้นะฮะมีตัวอย่างออกมาแล้วด้วยนะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมอ่ะก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ก่อนจากกันไปนะครับ ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์และกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ผมนนท์ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะจ๊ะบ๊ายบาย